มาแล้วเหรอวันนี้ฉันพาเพื่อนมาด้วยไม่ถือใช่ไหมไม่ถือแน่นอนมาซิายอ้าวคุณชายจีก็มาเหรอนายมาได้ไงอ่ะเฉียวเฉียวอย่าเข้าใจผิดนะวันนี้พี่ชายเชิญผมให้มานะครับนั่งเถอะนั่งนั่งงั้นผมนั่งนี่นะหยวนซุ่ยจัดการน้องชายนายได้ป่่เนี่ยจัดการไม่ได้แล้วเขาเป็นนายตัวเองมีแค่เฉียวเฉียวที่จัดการผมได้อ อเอ๊ะทำไมเฉินอีเฉิงยังไม่มาอีกละ่ะช่วยฉันทำธุระอยู่น่ะอาจมาช้านิดนึงก็ได้ยังไม่รอเขาแล้วนะที่เชิญทุกคนมาวันนี้หลักๆก,ก็เพื่อจะขอบคุณทุกคนขอบคุณประธานเฉียวที่คอยกดขันและให้กำลังใจมาตลอดขอบคุณที่เจียงจินเชื่อใจในตัวฉันและช่วยเคี่ยวเข็นฉันกับเซี่ยงติ่งให้พัฒนามาตลอดและที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอบคุณประธานหยวนที่คอยช่วยเหลือใ <c oughs> นายามลำบากฉันถึงได้เข้าจีอีอย่างราบรื่นมาทุกคนมาดื่มกันบ๊ะเสิ็นสิ้น ฉันแค่ช่วยในส่วนที่ช่วยได้ที่เธอเข้าจีอีได้ก็เพราะประสบการณ์และความสามารถของเธอเองจริงไหมยิดด oren, ดดดนดีด้วยดีขับุณค่ะยินดีด้วยขอบคุณนะดื่มนน้อยหน่อยรู้แล้วนาะอ,อขอโทษทีขอโทษทีมาสายแล้วขอโทษจริงๆนะครับมาแล้วมาแ,แล้วรจริงสิคือว่าเจียงจินที่สั่งไว้อยู่นี่อะไรเรื่องที่นายเตือนฉันเดี๋ยวขากลับเล่านะ ในเมื่อมากันครบแล้วฉันมีเรื่องหนึ่งจะบอกฉันเตรียมจะลาออกอฮะอะไรนะทำไมจูจ่ๆจะลาออกละ่ะแล้วทำให้เธอเดือดร้อนด้วยหรออนุมัติแล้วเหรอเขาจะอนุมัติแล้วก็ที่ฉันลาออกเพราะโลกนี้ยังมีเรื่องอื่นสำคัญกว่าที่ต้องทำไม่เกี่ยวกับพวกเธอเลยอย่าเข้าข้างตัวเองล่ะ ถ้าทางประธานเจียงเราจะโชว์เข้าตลาดตอนร่วงออกไปตอนรุ่งการกระทำสวนกระแสแบบนี้คงคำนวณผลประโยชน์เรียบร้อยแล้วจริงไหมใช่แน่นี่การเชิญไปชดเก่งระดับนี้แล้วไม่กล้าไม่กล้าเธอคิดดีแล้วเหรออืมคิดดีแล้วเดี๋ยวไม่ทุกคนวมกันเป็นกลุ่มไฟมย,ยัดย้ายเป็นหมู่ดาวเดี๋ยวประธานเจียงเราสุขภาพค่อนข้างอ่อนแอเหล้าของเธอคืนนี้ฉันจะดื่มเอง จู่ๆด้านกายของฉันก็อ่อนแอขึ้นมาเฉยเลยทำไงดีเนี่เดี๋ยวผมดื่มให้ผมดื่มเองนี่ฮะอย่ามั่วนะมาๆๆมาอาวะๆมาโอ้โหฮเยี่ยมมากประทันหยวนประทันหยวนเก่งที่สุดเลยยังไม่รู้ว่าฉันคอแข็งเหรอฉันคิดถึงวันที่เราเพิ่งจะเข้า MH มากๆเลย ตอนนั้นเราสี่คนไม่รู้เรื่องอะไรเลยมาทํางานแต่ละวันมีประธานเฉียวให้กําลังใจประธานหยวนคอยกระตุ้นที่สาคัญที่สุดก็คือปลาดุกน้อยแสนเก่งกาจเจนจริงของเราได้คอยพาเราว่ายน้ําปีนป่ายขึ้นไปไม่เคยหยุดพอมาคิดดูเวลาผ่านไปเร็วมากเลยใช่หลังจากวันนี้ทุกคนอาจจะต้องแยกย้ายกันไปคนละที่คนละทางดังนั้นการที่ทุกคนจะมารวมตัวกันอย่างวันนี้อีก <c oughs> คงจะเป็นไปได้ยากมากเพราะอย่างนั้นคืนนี้เราไม่เมา ไม่กลับนะโอเคไหมไ่ได้มามามาเทเล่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 าอะไรเลยฉันดื่มีแก้วเนาะดื่มเถอะมาดื่มให้ช่วงเวลาภาคภูมิใจของเราที่เอ็มเอส วอจอชื่อแปลกซีรีปังวาไรตี้ดังได้ใจ